วันนี้เป็นวันที่โชคดีอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันที่มหัศจรรย์อีกหนึ่งวัน ก็คือเราได้เกิดมาอีกหนึ่งวันแล้ว เราได้ตื่นขึ้นมาในร่างกายที่แข็งแรง เรามีใบหน้าที่สดใส รู้สึกสดชื่น แจ่มใส เบิกบานอารมณ์ดี ให้รู้เลยค่ะว่าวันนี้เรามีความโชคดีอีกหนึ่งวันแล้ว จริงๆเราโชคดีตั้งแต่เราได้ตื่นขึ้นมาและได้มีลมหายใจอีกหนึ่งวันนะคะ ถ้าทุกคนคิดว่าเป็นความโชคดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งวันที่ความโชคดีจะวิ่งไล่เข้ามาหาคุณ เพราะว่าใครที่คิดว่าตัวเองมีความโชคดี ความโชคดีอันนั้นก็จะปรากฏให้เราเห็นในทุกทุกวันทุกขณะจิตเลย จริงๆมันเป็นธรรมชาติของร่างกายเราอยู่แล้วเนาะที่จะต้องตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน แต่ทุกคนมองข้ามถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าทุกคนมองว่าเป็นเรื่องของความโชคดีความมหัศจรรย์ นั่นคือการให้การโฟกัสไปในเรื่องของความโชคดี ความมหัศจรรย์ และความโชคดีความมหัศจรรย์นั้น จะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างมากมายมหาศาลเลย ไม่เชื่อลองโฟกัสในเรื่องของความโชคดีนะคะ เริ่มทันทีได้เลยนะคะ